สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆอีกหนึ่งวันครับ วันนี้พามาชมกับเรือ ชายฝั่งนะครับลำนี้ KIRIN 5ครับกำลังจะเข้าเทียบนะครับ มีนายท่ามาคอย รอรับเชือกหัวเรืออยู่นะครับ ตอนนี้ เรือทุกลำที่เข้าเทียบนะครับ พี่นายท่าก็จะมาคอย รอรับเชือกอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรือเล็กเรือใหญ่นะครับ คอย standby รออยู่ เดี๋ยวเรือใหญ่เข้าคืนนี้นะครับ อันนี้เป็นเรือเล็กก่อน รับตู้จากท่าเรือแหลมฉบังไปส่งยังท่าเรือคลองเตยครับ เตรียมจะเหวี่ยงเชือก ลงมาแล้วครับ เป็นเชือกนำนะครับ ลงมาก่อน เดี๋ยวเชือกหลัก ค่อยๆตามเข้ามา บนเรือก็มีลูกเรือมีไตเรือนะครับ เชือกเตรียมที่จะมาคล้องแล้วครับ นี่ระดับ ที่เพื่อนๆเห็นเป็นระดับ น้ำจากใต้ท้องเรือขึ้นมานะครับ เรือเบามากๆเลยครับ ประกอบกับ มันจะมีทุ่นเล็กๆนะครับ กัน เรือติดกับ ปูนติดกับอะไรนะครับ เป็นตัวกัน ลูกยางไอเทียบเรือนะครับ ตรงโน้นเป็น ท้ายเรือนะครับ ห้องพักลูกเรือต่างๆ KIRIN 5ครับ ส่วนตรงนี้เป็นบรรยากาศช่วงท้ายเรือนะครับ เป็น ของเรือชายฝั่งนะครับ ห้องพักลูกเรือนะครับ ห้องครัวห้องทำกับข้าว ครับ ห้องเครื่องต่างๆคาดว่าน่าจะอยู่ช่วงท้ายหมดเลยนะครับ เพราะว่าพี่ๆที่อยู่บนเรือก็อยู่บนเรือเป็นเดือนๆนะครับ อาจจะหลายเดือนด้วย ทำงานอยู่บนเรือ อันนี้น้ำระดับ น้ำลงเยอะมากนะครับ ประมาณ2 เมตรกว่าๆครับณเวลานี้ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมครับ ที่ท่าเรือแหลมฉบังครับ บรรยากาศช่วงสายๆของวันนี้ ทุกท่านะครับมีเรือเต็มหมดเลยครับ ท่าเรือ NYK นะฮะ รถยนต์ก็เพียบรอส่งออกครับ ข้างๆใกล้ๆก็มี เรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขนส่งระหว่างประเทศนะครับจอดอยู่